วันเสาร์ที่ 25 ตุลาคม 2568 วัดหนองชันจันทนาราม อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ได้จัดพิธีทอดกฐิน โดยมีท่านอาจารย์สุภกฤษชัยวงศ์ สุภรัตน์แสงจันทร์ และคุณวิชัยนุชภูมิเจ้าภาพ ประชาชนร่วมพิธีมากมาย ได้ร่วมกันถวายผ้าพระกฐินพร้อมของบริวารทั้งหมด ท้ายนี้ขอเล่าเรื่อง อานิสงส์ของการทอดกฐินมาเล่าให้ฟังกันครับ การทอดกฐินเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา จัดได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง หลังวันออกพรรษา เป็นเวลา1 เดือนเท่านั้น ผู้ที่ได้ร่วมบุญทอดกฐิน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ หรือผู้ร่วมสมทบล้วนมีอานิสงส์มหาศาล เพราะการทอดกฐินคือการถวายผ้าจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาครบไตรมาส เป็นการสืบต่ออายุพระศาสนา ช่วยให้พระภิกษุมีเครื่องนุ่งห่มที่สะอาด เหมาะแก่สมณะ พร้อมทั้งยังเป็นการรวมใจของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ให้ร่วมกันทำบุญอย่างพร้อมเพรียง อานิสงส์ของผู้ถวายกฐินนั้นมีมากมายเช่น ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง การงานเจริญก้าวหน้า พบแต่สิ่งดีงาม เป็นที่รักของคนทั่วไป ปราศจากโรคภัย มีสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภเงินทองไม่ขาดมือ เดินทางปลอดภัย มีเทพเทวาคุ้มครอง เมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมได้ไปเกิดในสุคติภูมิ การได้ร่วมทอดกฐิน แม้เพียงเล็กน้อย ก็ถือว่าได้ร่วมสร้างพระศาสนา เปรียบเหมือนหยาดน้ำที่หลั่งลงในแม่น้ำบุญอันยิ่งใหญ่ ย่อมไหลรวมเป็นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้น ผู้มีโอกาสร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ จึงควรปิติยินดีในบุญอันยิ่งใหญ่ ขออานิสงส์แห่งบุญกฐินนี้ จงส่งผลให้ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญกฐิน และได้ฟังคลิปนี้ ประสบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ตลอดจนถึงพระนิพพานโดยเร็วพลันเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ